โอ้ยบูปลาบูฮูพี่แต้นสาง
มีทีมงานมาครบเนี่ย เบาเล็ดเบาห้ามเกียมหอมแล้ว
ชวนที่ใดยักโตนเถอะแม่
นอนบักแซ่ๆ ได้โหปุกเอาลูกน้องไล่ให้เนาะแห่หยาบหยาบ ป้าถูกเกือบบ่อยากขึ้น
โอ้โหยังไงพี่น้องเนี่ย
อ่ะ ดาวสปอนเซอร์มาย่ายแล้วเนี่ย
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยุดครูบ้านนอกเช่นเก่าเช่นเดิม อ่าคลิปนี้สิพาแต่ละคนไปลกมันนำการพี่น้อง มันของเฮาก็อยู่ฝั่งฝาก น้ำพูนเขาแหละ มื้อนี้ก็ได้ทางเบาห้ำเบาแรดนะเพิ่นมาช่วย แล้วก็เมียของเพิ่นนำแต่ละคนไปนำกันอยู่หกคนนำกัน ไปลุ้นนำกันเบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใดเนาะ
โอ้ยบูปลาบูฮูพี่แต้นสาง ก็บ่ได้ไปใส่แหละ
ลูกน้องไล่ให้เนาะแห่หยาบหยาบ
มา
อยากไปเฮ็ดธุรกิจ
อ่ะเบิ่งมื้อนี้ครบทีม มางัดมันว่ามันสิได้เท่าใด
ลง
ปีกายนี่หมดปีได้สองต้น ปีนี้มันสิได้จักต้นเนี่ยมีทีมงานมาครบเนี่ย เบาเล็ดเบาห้ามเกียมหอมแล้ว
ชวนที่ใดยักโตนเถอะแม่
นอนบักแซ่ๆได้โหปุกเอา
นอนนั่งเบอร์สิบเจ็ดน่ะเบอร์สิบเจ็ดน่ะ วิธีการอุปกรณ์
โอ้คงค่อยเฮ็ดไว้บ่หึงๆอ่ะ
อืม
เขาเมียงเขาเสียนี่หมด
เป็นปีแล้วเนี่ยบ่ได้
ไว้แล้วบ่มีส้นมัน
ไปสิเฮ็ดซ้ำมันของยาแน่
อ้าวมันมีแมคโครนะเพื่อนตามวาดก่อนเลย
อ๋อโธ่นะครับ
ยักมากก็ยักมาก
เปิดพวกจะมาล่อหาบ่ออยู่นี่ไปหุงเรื่องสิบไรอยู่นี่หว่าจะได้บ่อเหรอนะนี่เป็นหัวนะหัวนะพี่น้าว่าจะได้เฮ็ดลาวว่ะเฮา
ป้าถูกเกือบบ่อยากขึ้น
โอ้โหยังไงพี่น้องเนี่ย เป็นเรื่องใดมันจะหยุดหนุ่ม เป็นเรื่องเป็นเรื่องมันได้ลาได้ไงพี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะ
อืม
มาเบิ่งนำกันว้าโถงัดง่ายได โอ้ได้เรื่องได้เรื่องใช่ไหม เนี่ย เรื่องสิไปไล่ก่อนเนี่ยพี่เนี่ยเพิ่นน่ะเนี่ย สิได้เงินอยู่เนี่ยสิซื้อให้เมียเฮ็ดบ่ดินเฮือนเขาเนี่ย
ไปสมัยก่อน เก็บมาได้ เมื่อยบ่
กันได้ดอกเห็นนะว่าอะไรก็ดี
บ่เมื่อยย้อนนี่
เมื่อยหายังตำ
ห้างงานนี่
ตัดละมัน
บ่ตัดละมันซ้ำ
หา ยามันบาทอนไปอ่ะ ไปกับยาหัวมันบา มันลอยไปแล้ว
มันบ่ย่างแล้วมันย่างกัน
ไป
ไปไปก่อน
รัตมีเสพิทองไห
เน่าพี่น้องอันนี้เน่าเด้ออย่าเด้อ เน่า
วันนี้ ดอกไฟมันซองใส่หัวโคศกหัวโคศกล้านญาติพี่น้องเหลี่ยมตากันดอก อ่า เออสารพัดตากันไปในทางนักท่องจากทีมงานสายน้ำพูนอ่าเพราะเป็นนัก
เกี่ยวเลย
น่ะบ่คอนก็เนอะ บ่คอน
ได้ขนาด
เก็บผ่านมานานแล้วนะ
อ่ะ ดาวสปอนเซอร์มาย่ายแล้วเนี่ย
กินสปอนเซอร์ก่อนถ้ามันมี
แกเมื่อย เอาแม่คิว จุกเอาฟ้าไว้มือเนี่ย
โอ้ยังมันบ่บ่เป็นข้าม
เอา
เห็นแถวอยู่นี่เก็บข้ามนั่นแหละ
เอาโอ้กินปอนเซอร์กันหุ่งเฮืองเริ่มเลยเหรอ เอา
กินแล้วนะ
ดับก่อนอันนั้นห้ำกินแล้วเลยแหละ ได้ก็บ่เฮ็ดต่อแล้วแหละเซาเมื่อยเซาแค้นกัน
บททางอยากสปอนเซอร์ดีก่อน
อ่า
เอาอันกระเป๋าให้ซะก่อนเด้อ